ง่ายๆไม่ต้องก่อไฟช่วง <laughs> มีเตาแก๊สมีกระทะเนี่ย สบายเลยครับเนี่ย อย่าง ได้ทุกที นะ ง่ายครับโอ้โหดูเพื่อน นี่คุณแม่ อันนี้คุณแม่ทำน้ำจิ้มให้ อากาศดีมาก <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับกินไปทั่วคปสนะครับวันนี้เราอยู่ที่ ราชบุรี นะตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ที่ไหนก็ไม่รู้
เขื่อนอะไรอะ
โอ้โหดูเพื่อนๆดูข้างหลังผมบรรยากาศดีมาก นี่ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มาดาโฮมนะครับ ราชบุรี นะบรรยากาศดีมากวันนี้จะนอน เต็นท์สักคืน นะครับ เราจะทำอาหาร ซื้อมาสองอย่างไม่มั่นใจว่าจะทำหมดสองอย่างเปล่า ทำสักอย่างพอนะ กินไม่หมดนะ
ที่หมด
<laughs> กินหมดแล้ว นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันจะกินหมดจริงเปล่า นะครับ ก็
ต้องรีบไปทำมะเนี่ย
คลิปนี้ เป็นคลิปแรกนะ
เพราะว่า6 โมงแล้วตะวันจะตกดินเร็วมาก
ที่ เราจะมานอนเต็นท์นะครับเดี๋ยวสักครู่ หาทำอาหารแดดจะไม่ตกแล้วนะแดด
ไม่ถ้า6 โมงปุ๊บแป๊บเดียว
น่าเกือบจะบังภูเขาแล้วสักครู่แป๊บหนึ่งอะดูแล้วเนี่ย น่าจะบังภูเขา เนาะ นึกว่าจะนอน ไม่มีใครมานอนด้วย นี่ไปตลาดกลับมามีเพื่อนๆมานอนเต็มเลยครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว สักครู่เราจะไปทำอาหาร ทานกัน นะเดี๋ยวขอนั่งชมบรรยากาศสักครู่หน่อยโอ้โห โอเคครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาซอยหมูเดี๋ยวทำ หมูย่างกระทะ เราเป็นกระทะแบบ ทำสเต็ก เนี่ย ย่างใส่กระทะ ชมบรรยากาศ สวยๆของที่นี่กัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ซอยหมักหมูสักหน่อยครับ ไม่ได้เอา บางด้วย จะกินง่ายๆ ใส่น้ำมันหอย เปิด สูตรไม่ต้องมีอะไรมากครับ ใส่น้ำมันหอยพอ หาไม่เจอ ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำเหยาะไปครับ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาหน่อย ง่ายๆครับใส่น้ำปลาหน่อย มีอะไรก็ใส่ไป นะพริกไทยพริกไทย พอแค่นี้พอ ใส่น้ำจิ้มเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ไม่ทันแล้วแหละ <laughs> ใส่ไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน มาครับ ได้เวลาย่างกันแล้ว เสียงไปเลย เฮ้ยอะไร <laughs> กลัวอะไร ย่างใส่กระทะง่ายๆครับ สไตล์แคมปิ้งวันนี้ นะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่เรามาแคมปิ้ง ย่างไป กับน้ำจิ้มแจ่ว โอ้ไม่ผมเป็นไงโอ้มีผมว่าโอ้ มันเข้ากับบรรยากาศดีจังเลย โอ้ยความไม่นอ โอ้มาเพื่อนๆ โอ้ กลิ่นก็หอมมาก นี่สีสันมัน พอถ่ายแล้วกล้องดูนั่นนะ เนี่ย โอ้ ต้นไหลลวงไปเนี่ยอดกินหมดเลยนะเนี่ย ดูสีสันครับ ง่ายๆไม่ต้องก่อไฟช่วง <laughs> มีเตาแก๊สมีกระทะเนี่ย สบายเลยครับเนี่ย ย่าง ได้ทุกที นะ ง่ายครับโอ้โหดูเพื่อน โอ้โห อยากให้ได้กินยังเลย โอ้ไม่มีที่ไหนขนาดนี้แล้วนี่ นะ หอมมาก โอเคครับสักครู่เดี๋ยวก็ได้รับประทานกันแล้วนี่คุณแม่ วันนี้คุณแม่ทำน้ำจิ้มให้
มันเผ็ดมากเลย
เหนียวเลย
กินได้แล้วเหนียวดี จำไม่ได้
ก็ มาเพื่อน หมูย่างกระทะจิ้มแจ่ว มา ซอยก่อน หอมมากเลยนะ หอมกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ เอาเลยนะครับคุณแม่ กินได้เลยนะครับคุณแม่ครับ ข้าวไหม
เพิ่งจะกินข้าว จิ้มอร่อย
มีชมตัวเองเลยนะ <laughs> ชมตัวเองเลย
เหนียวเหนียว
เหนียวจริง
โกหกกันให้ก็ฟัง
บอกหมูนุ่ม <laughs> เราเอานุ่ม รู้นี่เอาสามชั้นมาอย่างดีกว่านะ มาครับ ไฟนี่ดีว่ะ เวลานั้น นี่มาหมูย่าง <coughs> นะเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวชิมให้ดูแล้วก็ ขอตัวลา เพื่อนๆมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันตอนเช้านะครับ อาจจะถ่ายบรรยากาศให้เห็นว่าตอนเช้าที่มาดาโฮมเนี่ย บรรยากาศดีขนาดไหน นะ โอเคครับ โอ้เผ็ดเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะนั่งกิน นะให้หมด ถ้าไม่หมดเนี่ยจะเน่า <laughs> กินให้หมดแล้วกันโอเคครับก็นี่หมูยังเหลืออยู่ นี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ นะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกินไปทั่วครัวปสนะครับเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปแล้วกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าครับ ที่มาดามโฮมนี่คุณดู บรรยากาศดีมากครับสดชื่นมาก โอ้ ชื่นจริงๆครับ นะ นอนสบายทั้งคืนเมื่อคืนนี้ หลับดีมาก นี่เวลาประมาณ6 โมงเช้านะครับ จะมีนะมี ไอหมอก บางครับ